กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมนเป็นส่วนราชการรูปแบบเฉพาะขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีได้รับบทบาทให้อำนวยการประสานงานและบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนแผนย่อยการรักษาความสงบภายในประเทศหรือแผนย่อยที่หนึ่งและแผนย่อยการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงหรือแผนย่อยที่สองและแนวทางการพัฒนาภายใต้แผนย่อยดังกล่าวไปสู่การปฏิบัติให้มีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติแผนระดับที่สองและรวมถึงแผนระดับที่สามของส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดความมั่นคงของรัฐและความสงบสุขของประชาชนสำหรับการขับเคลื่อนการดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของยุทธศาสตร์ชาติระยะที่หนึ่งนั้น กอรมนจะมุ่งเน้นการดำเนินการผ่านกลไกคณะกรรมการขับเคลื่อนแผนย่อยที่หนึ่งและแผนย่อยที่สองซึ่งแต่งตั้งขึ้นตามคำสั่งสภาความมั่นคงแห่งชาติและมอบให้เลขาธิการกอรมนเป็นประธานรวมถึงผ่านคณะทำงานคณะต่างๆที่จัดตั้งขึ้นเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนแนวทางการพัฒนาภายใต้แผนย่อยซึ่งเป็นแนวทางที่เกี่ยวข้องกับส่วนราชการหลายหน่วยงานเช่นแนวทางการพัฒนาเสริมสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและความมั่นคงของมนุษย์ทั้งนี้กอรมน จะได้ผลักดันให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้ามาขับเคลื่อนการดำเนินงานไปพร้อมกันนอกจากนี้กอรมน ยังได้จัดทำแผนรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อใช้เป็นแผนบูรณาการหรือแผนบริหารจัดการขับเคลื่อนทั้งสองแผนย่อยเพื่อให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรวมทั้งหน่วยงานของกอรมน ได้ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินการร่วมกันเพื่อขับเคลื่อนแผนย่อยและแนวทางการพัฒนาภายใต้แผนย่อยต่อไปปัจจุบันแผนรักษาความมั่นคงภายในของกอรมน อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนตุลาคมนี้ก่อนที่กรมนจะนำเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาให้ความเห็นชอบตามขั้นตอนต่อไปทั้งนี้การดำเนินการขับเคลื่อนแผนย่อยที่ได้รับมอบกรมนจะให้ความสำคัญทั้งสองแผนย่อยไปพร้อมกันโดยแผนย่อยที่หนึ่งจะมุ่งเน้นแนวทางการพัฒนาเสริมสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและความมั่นคงของมนุษย์การเสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติการพัฒนาการเมืองและการสร้างความรักความสามัคคีปรองดองของคนในชาติตามลำดับส่วนแผนย่อยที่สองจะมุ่งเน้นแนวทางการพัฒนาการป้องกันและแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้การป้องกันและปราบปรามยาเสพติดที่มุ่งผลสัมฤทธิ์ให้ปัญหาลดลงร้อยละห้าสิบจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด การบริหารจัดการผู้หลบหนีเข้าเมืองและการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ที่มุ่งผลสัมฤทธิ์ให้กลับขึ้นไปอยู่ในระดับ tier สอง สำหรับเป้าหมายและตัวชี้วัดของแผนย่อยในปี สองพันห ห้าร้อยหกสิบห้า ที่เป็นรูปธรรม กอรมนจะมุ่งขับเคลื่อนดำเนินการตามแผนปฏิบัติการด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เป็นรูปธรรม ตามเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้ว่าภาคใต้มีความสงบสุขร่มเย็น โดยกอรมนจะร่วมมือกับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการการทำงานทั้งในมิติของความมั่นคงและงานการพัฒนาอย่างประสานสอดคล้องกันให้เกิดผลสัมฤทธิ์ปัญหาลดลงร้อยละห้าสิบจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีระบบการบูรณาการเชื่อมโยงและใช้ข้อมูลข่าวกรองที่เป็นรูปธรรม สามารถควบคุมทรัพยากรที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงได้อย่างสมบูรณ์ มีระบบการสร้างการรับรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องเป็นรูปธรรมครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย จำนวนงบประมาณด้านความมั่นคงเพื่อแก้ไขปัญหาความรุนแรงลดลงร้อยละสิบต่อปี จำนวนเหตุรุนแรงและการสูญเสียลดลงร้อยละยี่สิบต่อปี และปริมาณการเข้าออกของนักท่องเที่ยวและมูลค่าการลงทุนเพิ่มขึ้นร้อยละสิบต่อปี รวมทั้งเตรียมรับการโอนถ่ายการเป็นเจ้าภาพแนวทางการพัฒนาการป้องกันและแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จากสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีความสงบสุขร่มเย็นและมีสันติสุขอย่างยั่งยืนตลอดไป ทั้งนี้การดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่จะเข้าสู่ระยะที่สองของยุทธศาสตร์ชาติต่อไปนั้น กอรมนได้มุ่งหวังผลสัมฤทธิ์ที่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องภายใต้แผนย่อยทั้งสองแผนจะได้ร่วมมือกันจัดทำหรือพัฒนาแผนระดับที่สามรวมทั้งแผนงานโครงการสำคัญที่จะนำไปขับเคลื่อนการดำเนินการในแต่ละแนวทางการพัฒนาให้บรรลุเป้าหมายตัวชี้วัดและเกิดผลที่เป็นรูปธรรมรวมทั้งมีการติดตามประเมินผลและรายงานผลตามห้วงระยะเวลาอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ยุทธศาสตร์ชาติระยะที่สองต่อไปโดยขับเคลื่อนให้ส่วนราชการที่เป็นหน่วยเจ้าภาพแต่ละแนวทางการพัฒนาจัดทำแผนเพื่อบันทึกในระบบติดตามและประเมินผลแห่งชาติตามห้วงเวลาที่สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติกำหนดรวมถึงสอดคล้องรองรับกับนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติที่สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติจัดทำขึ้นด้วยกอรมนมีความมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าหากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้ความสำคัญและเข้ามามีส่วนร่วมกับการขับเคลื่อนแผนย่อยอย่างจริงจังจะเป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จที่สำคัญยิ่งนอกจากนี้การแปลงแผนงานโครงการสำคัญไปสู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่เช่นโครงการกำกับติดตามและประเมินผลแผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนซึ่งเป็นโครงการสำคัญของกรมน ที่ได้นำประเด็นเร่งด่วนของยุทธศาสตร์ชาติไปสู่การปฏิบัติในระดับตำบลในพื้นที่กอรมนจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดและกรุงเทพมหานครจะเป็นการเสริมสร้างให้ประชาชนและทุกภาคส่วนมีความตระหนักรู้และเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคงร่วมกัน มุ่งมั่นบูรณาการประสานงานเป็นเลิศเชิดชูคุณธรรมผู้นำความมั่นคงดำรงความสามัคคี